สวัสดีค่ะชาวราศีธนู คลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ ในเรื่องราวของความรักมีละเอียดอ่อนซับซ้อนมากๆ ไม่มีใครนะคะที่รู้ดีที่สุดเท่ากับใจของคุณเอง ใจของคุณจะเป็นผู้เลือกและตัดสินใจในเรื่องราวของความรักค่ะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะ ง่ายๆค่ะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เห็นชัดเลยว่าชาวธนูโดยภาพรวมค่อนข้างจะยุ่งมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ หรือภาระต่างๆที่คุณแบกรับอยู่ค่ะ เดือนนี้เก๋ว่าคุณเองนะคะ ค่อนข้างมีเป้าหมายที่จะต้องจัดสรรในเรื่องราวของการงานนะคะ หรือมีเป้าหมายที่เรามองอะไรไว้ หรือต้องการที่จะดำเนินไปให้ถึง บางคนอาจจะกำลังเล็งเรื่องการเปลี่ยนงานอยู่นะคะ หรือการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะต้องบอกว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ในเรื่องราวของความสำเร็จนะคะ ที่ผ่านมาถ้าคุณได้ลงมือปฏิบัติลงมือทำไปแล้วนะคะ สร้างสมประสบการณ์หรือสร้างสมผลงานไว้ เดือนนี้ความสำเร็จต่างๆที่คุณหวังไว้ต้องเป็นของคุณแน่นอน ถึงยังไม่ได้ภายในเดือนนี้ในไม่ช้าไม่นานก็ต้องมานะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าดวงของความก้าวหน้าดวงของการงานนะคะ การเงินค่อนข้างสำเร็จดีมากสำหรับชาวธนู แต่ทุกอย่างก็เหมือนไม่ได้มาฟรีๆนะคะ เดือนนี้บอกเลยว่าพอภาระเยอะงานเยอะบางทีคุณไม่มีเวลาค่ะที่จะไปคิดในเรื่องราวอื่นๆนะคะ ค่อนข้างยุ่งด้วยซ้ำนะคะ แค่บริหารจัดการสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ ก็เขาเรียกว่าแทบจะไม่มีชีวิตส่วนตัวแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เองนะคะ หลายท่านหลายคนกำลังปรับ balance นะคะสมดุลตัวเองนะคะทำให้ตัวเองเขาเรียกว่าลงตัวที่สุดนะคะ ทีนี้ถ้าถามในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะคะมีไพ่ถ้วยเกิดขึ้นและการเริ่มต้น ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ไม่มีใครนะคะ คนโสดชาวธนู เดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ พบอะไรบางอย่างมาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้เลยนะ มาแบบคุณไม่คาดฝันนะคะ มาแบบที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่าจะเจอนะ เพราะเดือนนี้บอกเลยว่าชาวธนูไม่ได้ต้องการความรักนะ ไม่ได้ต้องการเรื่องราวของความรัก ไม่มีความรักก็ได้ แต่เหมือนที่บอกเวลาเราไม่ต้องการใช่ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มาทักทายคุณนะคะ จะไม่มาเยี่ยมคุณ เดือนนี้เหมือนอยู่ดีๆอาจจะพุ่งจู่โจมมาเลยนะคะ อาจจะเจอระหว่างการเดินทางนะคะ การเดินทางไปทำงานการเข้าสังคมต่างๆนำพาให้เจอ คนคนนี้อาจจะมีลักษณะที่คล้ายๆคุณด้วยนะคะ มีความเป็นคนธาตุไฟเหมือนคุณค่ะอาจจะลักษณะคล้ายๆคนราศีเมษนะคะราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะนอกจากนั้นแล้วอาจจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นคนที่เขาดูจริงจังนะดูดุดุหน่อยดูหน้าเข้มๆหน้าดุดุนะคะไม่ค่อยยิ้มเหมือนเสียยิ้มยากหรือใช้คำพูดคำจาที่ดุตรงไปตรงมานะคะอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุลมด้วยค่ะราศีมิถุนนะคะราศีตุลและก็ราศีกุมก็ต้องบอกว่ามีช่วงนี้เหมือนมีเห็นคนเข้าสองพลังงานตรงนี้เข้ามานะคะ อาจจะมาจากวงสังคมได้กลุ่มเพื่อนนะคะการทักทายปราศัยนะคะการแนะนำต่างๆบางทีไม่ได้แนะนำให้มาเป็นจีบกันนะคะหรือมาเป็นแฟนกันแต่อยู่ดีไม่รู้เหตุผลกลใดพอเงยหน้ามามองกันรู้สึกเอ๊ะมันดูคุ้นๆกันมาก่อนคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้พยายามมองคุณตลอดแต่ก็หาคำตอบไม่ได้ว่าไอ้ที่มองเนี่ยมองยังไงหรือว่าเจอคนคนนี้ในช่วงเวลาที่มันอาจจะซ้ำๆกันเวลาเดิมๆนะคะก็เจอคนคนนี้เงยหน้าไปก็เจออะไรแบบนี้เป็นต้นมันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์เหมือนกับ เอ๊ะหรือจะเรียกว่าพรหมลิขิตได้ไหมนะคะหรือจะเรียกว่าเหตุบังเอิญเอง เหตุบังเอิญดีนะคะช่วงนี้เราเรียกว่าชาวธนูค่อนข้างถามใจตัวเองอย่างมากมายนะคะแล้วก็พยายามพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เห็นตรงนี้ค่ะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะคุณมีเซนส์ดีด้วยนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์เกิดขึ้นยิ่งท่านไหนนะคะเป็นคนที่หมั่นสวดมนต์นะคะ เดินจงกรมนั่งสมาธินะคะต้องบอกว่าช่วงนี้กลับมาหาคุณเป็นอย่างมากทีเดียวบางทีคุณแทบไม่ต้องถามใครนะคะถามจากจิตใต้สำนึกถามจากเซนส์ของคุณคุณอาจจะได้รับคำตอบนะคะหรือว่าช่วงนี้ไม่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่เนี่ยในการดำเนินชีวิตคุณเองอาจจะใช้หลักธรรมคำสอนหลักศาสนาการทำสมาธิมาช่วยทำให้คุณนิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะได้รับมือกับสถานการณ์ทุกๆอย่างนะหรือว่าเป็นการเขาเรียกว่า control เรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะคุณจะได้ไม่ตัดสินใจอะไรเข้าข้างตัวเองจนเกินไปแต่ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้คุณก็มีเซนส์มีความรู้สึกบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ยไม่น่าจะพลาดนะมันอาจจะมีใครพยายามวนเข้ามาใกล้ๆตัวคุณอยู่ก็ได้ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะแต่ก็ไม่ได้มาจู่โจมอะไรมากมายนะคะเหมือนทำท่าจะจู่โจมเข้ามาแต่ว่าเอาจริงๆกับนิ่งนะคะกับสังเกตสังกากันอยู่ค่ะช่วงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาของการเริ่มต้นอะไรเข้ามาได้นะคะเป็นความรู้สึกว่าเราเองตอนนี้ชาวธนูเป็นคนเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นผู้เลือกนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณก็จะเลือกสิ่งที่ใช่หรือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวตนของคุณค่ะแต่ว่าช่วงนี้คุณกำลังคัดสรรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินผู้คนการเข้าสังคมนะเหมือนตอนนี้กำลังปรับ balance ปรับสมดุลตัวเองแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะไรเหมาะกับตัวเราที่สุดอะไรทำแล้วเรามีความสุขที่สุดอะไรที่มันใช่กับตัวเองที่สุดนะแต่ว่าคุณก็จะไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะเขาเรียกว่าเหมือนกับหาจุดที่ดีที่สุดให้กับตัวตนของคุณนะคะเพื่อมันจะเป็นสร้างเป็นแนวทางว่าเป็นแบบเนี้ยเราจะดำเนินชีวิตต่อไปนะหรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณพยายามคัดสรรคนที่อยู่รอบๆตัวคุณด้วยก็ได้นะคะว่า ถ้าใครที่เขาจะอยู่กับเราคบกับเราเป็นเพื่อนเราเป็นมิตรเราก็ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ามี mindset เดียวกับเราเข้าใจในตัวตนของเราบางทีคุณไม่ต้องอธิบายมากแต่เขายอมรับในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณด้วยค่ะ มีไพ่ของการตัดสินใจที่เด็ดขาดเกิดขึ้นด้วยนะคะใครก่อนหน้านี้ชาวธนูนะคะที่ละล้าลังในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือต้องเลือกอะไรบางอย่างเก๋ว่าเดือนนี้นะคะคุณอาจจะเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับคุณได้อย่างแท้จริงแล้วก็ได้ค่ะเพราะถ้าเกิดอะไรที่มันมีมากกว่า2เนี่ยหลายๆอย่างบางทีมันก็แบ่งสรรจัดเวลาลำบากนะคะหรือบางทีก็ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองช่วงนี้มันก็มีไพ่แห่งการจัดสรรจัดเลือกพิจารณาค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณเองกลับกันเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกถ้ามีใครเขาไม่เลือกคุณนะคะช่วงนี้คุณก็ไม่เสียใจแล้วละค่ะบอกเลยนะคะว่าบอกมือลาเลยความเหงาความเศร้านะคะใครก็ตามแต่ที่ไม่ใช่สำหรับเราหรือเราไม่ใช่สำหรับเขาคุณพร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็จะเดินหน้าไปสู่ทิศทางใหม่ที่คุณรอคอยอยู่นะคะเหมือนแบบช่วงนี้ชาวธนูปรับสมดุลทุกอย่างค่ะอะไรที่เคยเป็นความเศร้าอะไรที่เคยเป็นความไม่มั่นใจตัวเองอะไรที่บูลลี่ตัวเองอะไรที่ทำให้เราจมจ่ออยู่กับอดีตสิ่งที่ไม่เป็นความจริงสิ่งที่เป็นความฝันนะ toxic ความพิษยาพิษทางอารมณ์คุณพร้อมให้มันจากไปนะคะแล้วไปสู่สิ่งใหม่ๆที่มีเข้ามา ต้องบอกเดือนนี้นะคะออร่าคุณจับนะคะอาจจะพูดด้วยของหน้าที่การงานหรือเป็นช่วงเวลาพอคุณไม่ได้ตามหาเรื่องราวเหล่านี้มันมีแต่เหมือนกับพอเราเฉยๆนิ่งๆเหมือนเราจะพยายามลืมเรื่องพวกนี้ไปหรือลืมจริงๆเพราะอาจจะด้วยภาระที่มันยุ่งมันกลับจะมีผู้คนเข้ามาอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยทำความรู้จักเหมือนที่บอกนะคะเป็นการเริ่มต้นนะคะถ้าคุณไม่เบื่อจนเกินไปคุณอาจจะพยายามคุยกับเขาหน่อยก็ได้นะคะเหมือนกับเป็นการสร้างสัมพันธ์ relationship ใหม่ๆบางทีคุณอาจจะเจอคนที่ใช่ก็ได้หรือเป็นเพื่อนของเราถ้าไม่ได้เป็นความรักอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีได้ในอนาคตค่ะ ช่วงนี้นะคะเป้าหมายหลายๆอย่างของชาวธนูเป็นไปตามเป้าแล้วนะคะการเงินที่มั่นคงขึ้นนะคะการบริหารจัดการที่ดีและช่วงนี้คุณก็ดูแลคนรอบๆตัวคุณให้มีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะ คุณเองนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเรียกว่ารอคอยคนที่ใช่สำหรับตัวตนของคุณถามว่าพลังงานเดือนนี้มีแน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะกำลังใกล้เข้ามาสู่คุณแล้วด้วยก็ได้ค่ะน่าจะเป็นคนที่มีความคิดนะคะหลายๆอย่างคือข้างในเขาคล้ายๆเราถึงภายนอกจะมีความต่างบ้างนะคะอาจจะช่วงวัยอายุความคิดเชื้อชาติศาสนาแม้กระทั่งอาจจะเป็นพลังงานของคนต่างชาติคนไกลแต่ไม่ได้แปลว่าข้างในเขาจะไม่เหมือนเราภายนอกอาจจะดูแตกต่างแต่อาจจะมีความบางอย่างที่ยังคล้ายกันนะแล้วก็เป็นจุดเชื่อมเข้ามาได้แต่เดือนนี้นะคะบอกเลยถ้าคุณเจอใครที่คุณรู้สึกว่าเหมือนจะใช่เหมือนจะคลิกเหมือนจะปิ๊งเดือนนี้ต้องอย่าหน้าบึ้งนะคะชาวธนูต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเข้าไปบ้างนะคะเพราะบางทีเดือนนี้เพียงเขาดูภาพลักษณ์คุณเขาก็อาจจะคิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีใจอะไรให้เขานะคะเพราะดูหน้าบึ้งหน้าดุเหลือเกินนะคะเป็นเสือยิ้มยากนะคะเดือนนี้ถ้าคุณมีเซนส์บอกคนคนนี้มีบางอย่างที่เขาส่งพลังงานคลื่นอะไรบางอย่างมาการยิ้มให้กันทางสีหน้าและแววตาก็ยังไม่น่าเกลียดนะคะอาจจะเป็นจุดเบิกทางใบเริ่มต้นที่ทำให้คุณได้พูดหรือว่าสื่อสารกันด้วยค่ะเพราะมีคนเหมือนจะจ่ออยากจะเข้ามานะคะแต่ดูเหมือนกับเขากลัวคุณนะคะเขาอาจจะยังไม่กล้าโดยมันมีบางคนเนี่ยพอมันดีลกันเรื่องงานก็ไม่กล้าจะคุยเรื่องอื่นนะคะหรือว่ากลัวภาพลักษณ์ของเรากลัวบุคลิกของเราในช่วงเวลานี้ที่มันดูมีพลังนะคะมีออร่าก็เลยไม่กล้าจะพูดหรือเขาเองอาจจะกลัวว่าคุณเองอาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะเพราะคนที่ครบขนาดนี้ไม่น่าจะอยู่โสดมาถึงตอนนี้ได้นะคะมันจะมีเรื่องราวตรงนี้เข้ามาด้วยค่ะ ก็นี่ก็คือภาพที่เห็นในช่วงเวลานี้นะคะแต่บอกเลยนะคะเฉพาะในเรื่องการงานการเงินชีวิตเดือนนี้ยุ่งและประสบความสำเร็จทีเดียวแต่ถ้าใครมีปัญหาอะไรอยู่นะคะในเรื่องของการงานไม่ต้องกลัวค่ะคลี่คลายได้แน่นอนใจเย็นๆหน่อยนะคะทุกๆอย่างไม่ยากเกินความสามารถของคุณค่ะแต่เดือนนี้อาจจะพยายามจัดสรรในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกหน่อยนะคะใจเย็นๆนะคะปล่อยให้มันเป็นไปอย่าใจร้อนอย่าหัวเสียอย่าจิตตกคุณจะรับมือตรงนี้ได้ดีทุกๆสถานการณ์เลยค่ะ นะไพ่บอกว่าไพ่ของการแก้ไขก็มีด้วยนะคะท่านไหนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ไม่ค่อยพูดกันอารมณ์หงุดหงิดใส่กันหรือว่าอาจจะห่างกันในเรื่องของการงานการเงินหมายถึงกับคนที่คุณศึกษาดูใจอยู่หรือกับคนที่คุณรักเดือนนี้มันมีไพ่แห่งการรอมชอมสู่ความสุขเข้ามาด้วยนะคะเหมือนคุณเองช่วงนี้อาจจะเหมือนกับปรับ balance สมดุลได้ดีแล้วในเรื่องราวของการงานการเงินได้กลับมาพูดกันนะคะหาเวลาอยู่ใกล้ชิดกันนะคะมีอะไรก็เคลียร์ใจกันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีแต่ภาพของความสุขที่เข้ามานะคะสำหรับชาวธนูค่ะเดือนนี้นะสำหรับใครเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่าบางทีมันมัวแต่ยุ่งเรื่องงานบางทีหรือว่ายุ่งด้วยภาระของแต่ละฝ่ายบางทีไม่ค่อยได้เติมเต็มกันไม่ได้พูดกันนะคะเดือนกุมภาพันธ์หนูเป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆที่จะกลับมา enjoy กันนะคะมีความสุขไปท่องเที่ยวเดินทางด้วยกันหาความสุขดีๆมีให้แก่กันค่ะเดือนนี้หลายท่านหลายคนอาจจะได้ของขวัญของกำนัลนะคะของมีค่าจากคู่ด้วยก็ได้ค่ะ เอาละค่ะหรือเป็นตัวคุณเองที่อาจจะเซอร์ไพรส์คู่ของคุณนะ ทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะคิดยังไงบ้างนะคะดูสิคะคนที่ไพ่บอกว่าจะเป็นพลังงานที่จะเข้ามาใกล้คุณนะคะสำหรับคนไหนที่รอคอยในเรื่องราวของใครสักคนนะคะที่จักรวาลจะส่งมาให้เนี่ยดูสิคะว่าคนคนนั้นเป็นใครนะ ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่ Ace of Cups นะคะมีไพ่ Death นะคะมีไพ่8เหรียญมีไพ่6ถ้วยและไพ่ Prince of Wands นะคะเขาอยากเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักเขาเชื่อในเรื่องความรักและอยากมีความรักคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่จบในเรื่องราวความรักมาแล้วเคยมีอดีตในเรื่องราวความรักความผิดหวังพลัดพรากสูญเสียนะแยกย้ายนะคะหรือเขาเองอาจจะเคยเป็นม่ายมาด้วยก็ได้แต่ช่วงนี้นะคะหรือเป็นพลังงานของคนไกลต่างชาติต่างประเทศได้ช่วงนี้ต้องบอกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะในเรื่องราวความรักแล้วล่ะเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นจริงๆเรื่องเก่าให้มันจบไปสิ่งใหม่ๆต้องมีเข้ามานะคะแล้วถามว่าการที่เขาจะหาใครสักคนเนี่ยก็เป็นอย่างน้อยคนคนนี้ต้องเป็นคนที่เขารู้สึกถูกใจถูกชะตานะคะเกี่ยวว่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันมีอยู่ในตัวคุณนะแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกคุ้นๆกับคุณมาก่อนบางทีโดยที่ไม่ต้องพูดบางทีการมองหน้ากันมันอาจรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมคุ้นจังอยากมองหน้าบ่อยๆนะหรืออาจจะเป็นในวงสังคมนำพาชักมาให้เจอกันหรือวงสังคมเรื่องคุณกับเขาใกล้กันเป็นจุดเชื่อมมานะคะต่างๆคนคนนี้ถ้าเกิดเขาได้เข้าไปหาใครแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะศึกษาทำความรู้จักนะแต่บอกเลยว่าไม่รีบร้อนอยากจะขอเวลาเรียนรู้ศึกษาพูดคุยอย่างน้อยที่สุดคนเราต้องพูดคุยกันก่อนรู้จักกันก่อนเก๋ว่าตอนนี้คนคนนี้ใกล้เข้ามาสู่คุณแล้วนะคะหรือเขาเองพยายามที่จะพูดคุยอะไรกับคุณหน่อยนะตอนนี้ขอโอกาสขอเวลาให้ได้เข้ามาในวงชีวิตของคุณแต่จะเข้ามาในลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะแบบไม่รีบร้อนด้วยนะ หรือถ้าเขาเคยมีปัญหาอะไรกับคุณแล้วเขากลับเข้ามาต้องบอกเขาเนี่ยเขาพร้อมกลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆแล้วนะคะถ้าคนคนนี้นะสำหรับชาวธนูที่มีประเด็นอยู่กับใครก็แล้วแต่และช่วงนี้คุณได้กลับมาคุยกับเขาหรือเขาพยายามติดต่อกลับเข้ามาช่วงนี้เหมือนเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ค่ะและอยากจะทำทุกอย่างครั้งนี้ให้มันดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะจ๊ะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวธนูค่ะ มีไพ่8ดาบนะคะมีไพ่ Princess of Pentacles 7ถ้วยนะคะ3เหรียญแล้วก็8ไม้ค่ะก็ยังมีความเรื่องราวของความกลัวอยู่นะคะกังวลนะคะกลัวค่ะกลัวว่ามันจะเป็นจริงไหม หรือว่ากลัวเรื่องราวความผิดหวังนะคะกลัวพลังงานบางอย่างนะคะจะเป็นเรื่องของอดีตก็ได้นะคะที่ยังหลอกหลอนอยู่นะคะหรือความกังวลนะคะอาจจะ บางทีเชื่อนะว่าพรหมลิขิตมีจริงแต่บางครั้งอาจจะยังไม่เชื่อแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะมันไพ่ของการเลือกและตัดสินใจอยู่นะแต่เหมือนกับรู้แล้วล่ะว่าเราจะเลือกสิ่งไหนที่จะมีเข้ามานะคะใครสักคนที่จะอยู่ในวงชีวิตใครสักคนที่จะพูดคุยสื่อสารด้วยใครสักคนที่จะกลับมาเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆดีๆนะคะและคราวนี้ถึงยังมีความกลัวหรือความสับสนลังเลในจิตใจของตัวเองอยู่นะคะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอยู่หรืออาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้ แต่ก็พร้อมที่ จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดำเนินเป็นไปอีกรอบหนึ่งนะคะเหมือนต่อยอดความสัมพันธ์นะคะเริ่มต้นเรียนรู้พูดคุยนะคะแล้วก็พยายาม จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ตรงนี้ให้กับตัวตนของเราได้ค่ะหรือกับความรักครั้งนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ